ยานอนหลับที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือ จิตที่สงบของตัวเราเองนั่นเองค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะ ทุกคนเจองาน เจอคน เจอปัญหามากมายในแต่ละวัน เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าจิตและร่างกายของเราเนี่ย เราได้ดูดซึมพลังงานลบๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่เราเจอในแต่ละวันปัญหาที่เราเจอไว้ในร่างกาย ไว้ในจิตใจของเราเยอะแค่ไหนนะคะ และมันจะสะท้อนออกมาตอนที่เวลาเราจะนอนเนี่ยอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ หรือว่าร่างกายของเราอาจจะเริ่มมีปัญหา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนนอนเป็นช่วงเวลาทองมากๆ ที่เราจะต้องเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากร่างกายและจิตใจของเรา หนึ่งวิธีที่มิ้นจะแนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามิ้นเห็นความต่างเลยว่าก่อนนอนถ้าเราทำและไม่ทำจะเห็นแล้วคุณภาพการนอนอ่ะมันไม่เหมือนกัน สิ่งที่มิ้นจะแนะนำก็คือการนั่งสมาธิค่ะ การนั่งสมาธิก่อนนอนเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยกลับไปที่บ้านของตัวเราเองนะคะ กลับไปที่จิตใจของตัวเราเอง และเคลียร์พลังงานลบออกให้หมด การอยู่กับลมหายใจ การทำให้กล้ามเนื้อของคุณร่างกายของคุณไม่ว่าจะเป็นหัวนะคะ หน้าผากไหล่ให้ผ่อนคลาย เมื่อเราผ่อนคลายแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ จิตของคุณอยู่ในสภาวะที่สงบ เพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิก่อนนอนน่ะ ถ้าถามตัวมิ้นเองเป็นสิ่งที่มิ้นแนะนำให้ทุกๆคนทำ หรือก่อนนอนนะคะ สามารถอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง ให้เรามีจิตที่ผ่องใสก่อนนอน แล้วถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ที่จะนั่งสมาธิก่อนนอนสำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ มิ้นขอแนะนำ Super Audio ตัวนี้นะคะ ใน Super Audio เนี้ยมันมีอยู่หนึ่งเรื่องเหมาะกับคนที่นอนไม่หลับค่ะ Super Audio คืออะไร มันก็คือเสียงของมิ้นที่จะพาทุกคนนั่งสมาธิ แล้วก็เข้านอนไปเลยนั่นเอง อันนี้ค่ะทุกคนสามารถอยู่บนเตียง แล้วก็เปิด Super Audio เสียงของมิ้น แล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็หลับไปเลยได้เลย ในเสียงพานั่งสมาธิของมิ้นอันเนี้ยค่ะ หนึ่งเลยคือมิ้นจะใช้คลื่นความถี่ที่มีความสบาย ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ย relax และเป็นคลื่นความถี่ที่ทำให้สมองของคุณเนี่ยค่อยๆลดความถี่ที่มันตึงเครียดเนี่ยค่อยๆลดลดลดลงมาได้นะคะ และสามารถเข้าสู่สมาธิแล้วก็หลับในที่สุด อันที่สองนะคะ สคริปต์ที่มิ้นพูดเนี่ยมิ้นจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ ว่าคุณเป็นคนที่นอนหลับง่าย เวลาเรากังวลนะคะ ว่าเรานอนไม่หลับกังวลว่าเรานอนไม่หลับ อันนี้มันยิ่งทำให้ปัญหามันบานปลาย เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึก จะอาศัยช่วงเวลาที่สมองของคุณลดความถี่ลงมา จิตใต้สำนึกของคุณเริ่มเปิด และจะใช้เสียงของมิ้นเนี่ยกรอกคำพูดลงไปใหม่ ให้จิตใต้สำนึกของคุณรู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนนอนง่าย โอเคไหมคะ สองอย่างที่มิ้นใช้ก็คือคลื่นความถี่ที่จะพาให้คลื่นความถี่สมองของคุณเนี่ยลดคลื่นลงมาให้อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายและเปิดรับกับข้อมูลใหม่ๆ ที่มิ้นจะกรอกไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่นอนหลับง่าย อันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างที่มิ้นทำกับเรื่องนี้นะคะ ถ้าสนใจก็คือไปที่บ้านเขียวได้เลย หนึ่งเรื่องคือ สามร้อยสามสิบสาม บาท แต่มีทั้งหมด สิบ เรื่องก็มีส่วนลดลงมานะคะ สามารถติดต่อบ้านเขียวเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติม เป็นวิธีหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนลองทำผลแน่นอนกับคนที่นอนไม่หลับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ ลองนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะ